I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you ปั่นจนหัวใจ
สวัสดีค่ะ เรา BNK48 ค่ะ
แก้วค่ะ โมบายค่ะ
เฌอปรางค่ะ
เจนค่ะ
เจนิสค่ะ
น้ำหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ พร้อมค่ะ ท่าที่หนึ่งก้าวขาขวาก่อนนะคะ I want you
ต่อจากท่า I want you นะคะ เป็นท่อน I need you ค่ะ เอาขาขวาค่อมขาใหม่นะคะ I need you
ต่อจากนี้นะคะเป็นคำว่า I love you ให้เป็นตัว I ก่อนแบบนี้
I love แล้วก็ you แบบนี้
ท่าที่ 4 นะคะ หลังจากเป็นตัว Y แล้วนะคะ เราจะหมุนรอบไมค์ค่ะ ปั่นจนหัวใจระเบิดและท่าที่ 5 นะคะจะเป็นฟรีค่ะ ชกชกชกแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปจะเป็น M U S I C พร้อมนะคะ หมุนหมุนหมุนไปวนนัดในหัวจนฉันเต้นเลย
ท่าสุดท้ายนะคะ ชูมือขึ้นสองข้างค่ะ แล้วก็ Heavy E สะโพกไปทางซ้ายนะคะ โลโอเต หัวใจ เอ โช เสร็จแล้วค่ะ
One, two, three, four. I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you ปั่นจนรักเข้ากลางใจ รักรักที่มันกำลังเอ่อล้นลึกๆข้างใน Heavy Rotation. Heavy Rotation.